ลูกหมา
ไม่มีรถอ่ะข้าวปั้น
ไม่ต้องเข้าลูกไม่เข้ากรงลูกไม่เข้า
ไม่เข้าวันนี้ไม่มีรถ <laughs> ไม่มีรถลูก
ไป
มามา
ไปลูกไป ไปเข้าบ้านลูกไปมาลูกมา มาลูกมา
ปั้น
อีปุ๋ยมันโวยวายแล้วน่ารำคาญลูก
พี่เคฟไม่เอารถมานะลูก
ไปลูกไปงงใช่ไหมลูกว่าโอ้ใครมานะ ไปลูกไปมา โอ๊ย
เขาแต่งจัง
จะกินไหมมาม่า
เดี๋ยวก่อน
จะกินหรือไม่กินกูจะเติมน้ำ
แต่กิน พี่เคฟไม่ได้เอารถมาวันนี้พี่เคฟเอารถกลับไปบ้าน
น้ำเยอะ โอ้ยลูก
<laughs>
อยู่น้ำอ่ะลูกน้อยลูกไป
ป่าป่าป่าไปนอน
เป็นยังไง